ไดอาน่าพร้อมให้คุณพิสูจน์ผลลัพธ์ของผิวสวยที่แตกต่างอย่างสังเกตได้ ทุกสูตรผสานความมหัศจรรย์แห่งเพปไทด์ด้วย Beauty Miracle สารตั้งต้นในการบำรุงเซลล์ผิวใหม่ ช่วยเข้าฟื้นฟูผิวของคุณอย่างล้ำลึก ด้วยสูตรอ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิว ยืนยันประสิทธิภาพโดยเภสัชกรแล้วว่าใช้แล้วเห็นผลจริง ไดอาน่า Nano White Gold Caviar Serum เซรั่มคาเวียร์ทองคำ หน้าใส ลดเลือนริ้วรอย ไดอาน่าเมลาไวท์นาโนเพอร์ครีม เอส พี เอฟ สิบห้า ครีมไข่มุกนาโน ลดฝ้าแดดเพื่อผิวกระจ่างใส วันนี้พบกับ Special Set ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด Home Shopping เมื่อซื้อไดอาน่าเซรั่มคาเวียร์ทองคำ คู่กับไดอาน่าครีมไข่มุกนาโน รับส่วนลดพิเศษทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท พร้อมรับไดอาน่าเซรั่มคาเวียร์ทองคำขนาดพกพาฟรีอีกหนึ่งกระปุกทันที
ปกติเนี่ยเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะ sensitive ง่ายมากๆเลยนะคะ เวลาที่เจอกับมลภาวะแล้วก็แสงแดดเนี่ยในส่วนของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูชัดขึ้นมาจนหนักใจเลย แต่ตั้งแต่มาเจอครีมไดอาน่าไข่มุกนาโนตัวนี้นะคะ กระปุกเนี้ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นไปได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆเนี่ยต่างก็ท้ากันช่วงนี้ใบหน้ากลับเข้ามาขาวกระจ่างใสอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มั่นใจมากๆเลยค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีริ้วรอยทำให้ไม่มั่นใจเลยค่ะเวลาที่จะต้องออกไปพบเจอกับลูกค้าแต่ตั้งแต่มีคนแนะนำให้ใช้ตัวเซรั่มคาเวียร์ทองคำเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นริ้วรอยจางลงจนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเวลาที่ออกไปพบเจอกับลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ
จากปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท พร้อมรับไดอาน่าเซรั่มคาเวียร์ทองคำขนาดพกพาฟรีอีกหนึ่งกระปุกทันที
จะทำอะไรก็ up to you up to you ใครๆก็รู้กันอยู่ อยากทำอะไรก็ up to you up to you If you love me I love you too อยากให้เธอรู้ว่าข้างใจ จะทำยังไงนะให้เธอเข้าใจนะ
When you gonna get in your head to make you understand, girl?
จะทำยังไงนะให้เธอเข้าใจนะ ใจไม่เป็นอะไรทำไมไม่เต้นเป็นจังหวะ เธอจะทำอะไรยังไม่เข้าใจหรือไง ฉันจะทำยังไงจะได้เข้าใจเธอมาล่ะ เราจะมายังไงเธอจะยังไงถ้าเธอมาทั้งใจก็ดีนะ จะทำอะไรก็ up to you
ขอขอบคุณไดอาน่านาโนไวท์โกลคาเวียซีรัมและไดอาน่าเมลไวท์นาโนเพอร์ครีม เอส พี เอฟ สิบห้า
Up to you If you love me I love you too อยากให้เธอรู้ว่าข้างใจ
สวัสดีครับโชว์ไลฟ์ทีวีวันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูทะเลที่จังหวัดเพชรบุรีกันนะครับต่อด้วยมาเดินตลาดยามค่ำคืนที่ตลาดอัมพวาแหมแสนสวยแล้วก็ไปพักผ่อนที่รีสอร์ทสวยๆนะครับแล้วก็ต่อด้วยร่องเรือนะครับที่แม่น้ำแม่กลองเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน
ตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันมาแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ แล้วตรงนี้นะครับที่มันก็จะเป็นคลองนะครับผม
ครับไอ้เจ้าคลองตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปต่อกับทะเลนะครับเดี๋ยวเวลาเรานั่งเรือไปเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศของคลองที่มีป่าชายเลนอยู่
ใช่ครับ มีป่าชายเลนแล้วถัดจากป่าชายเลนไปมันก็จะเริ่มเป็นทะเลแล้วครับผมคราวนี้
แล้วเราก็จะมีภาพเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะมีภาพเรือประมงที่สามารถออกไปเอ่อเขาเรียกว่าไปทำการประมงนะครับก็ไปจับปลาหมึกปลาทูอะไรปลาทูเค็มอะไรต่างๆนะคะ
ครับผม อ่าครับ
ไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซีไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะมาแหมมาเป็นพงเป็นเพื่อนกันนะมามงมาเม้นกันสื่อสารกับเรานะครับอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สื่อสารได้นะประหยัดตังค์เรามี Facebook เป็นของตัวเองแล้ว <laughs> ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช showlive channal นะครับแหมเข้ามาพูดคุยมามงมาเม้นกันได้นะครับหรืออยากมาออกทีวีกับเราก็จัดมาจัดมา
เรา เพื่อนเรา พูดจาภาษาเรา จะไปที่ไหนจะไกลไกล
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ไปรับเพื่อนอีกทีมหนึ่งอ่าเพื่อที่จะไปกินอาหารกับเราด้วย
นะครับไปทานอาหารกันกลางทะเลนะครับเพราะว่าเราคิดว่าตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสด <laughs> รู้สึกว่าอาหารสดขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะก็จริงๆก็มาจากทะเลเหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะแต่แต่อร่อยจริงๆนะครับ
ครับผม
หัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกัน
ครับและตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับถึงที่กระเตงเฝ้าหอยครับซึ่งอยู่กลางทะเลเลยครับซึ่งเป็นแบบว่าเราจะมาทานอาหารกันบนนี้อยู่กลางทะเลอาหารมากมายโอ้โหได้บรรยากาศจริงๆเลยครับ
มันไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกัน
อันนี้ไม่มี
อันนี้ตัวผู้นะคะ กระดองมันเป็นแบบนี้นะคะไอ้กระปิ้งค่ะ กระดองมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่กระปิ้งมันเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่นี่ อ๋อ ตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวมีตรงนี้มันจะใหญ่ ๆ นะคะ แต่ตัวตัวผู้เนี่ย ตรงนี้มันจะเล็กๆอะค่ะ มันแหลมๆ อันนี้มันเป็นป้านๆนะคะ
เราก็ถึงเพลินวานกันแล้วครับ
เพลินหวานอัมพวาครับ
<laughs> จริงด้วย
หันไปมองนาฬิกาฉันรู้สึกว่าเดินช้าเหมือนจะนานเป็นปีเธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าวันนี้ค่ำในคืนนี้มันช่างดูเงียบเหงาเธอรู้สึก
บรรยากาศที่อัมพวาเนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดูแล้วก็สบายตานะครับสำหรับยามค่ำคืนเนี่ยเป็นตลาดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสุขกันเลย <laughs> เก๊กได้ไม่นาน
จากโลกดำดำจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไป ไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คน ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้และจะยังไม่ได้ไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมคือเรากำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่อยู่กรุงเทพนะนะหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยแต่กรุงเทพเนี่ยเขาจะมีรถเดินทางไปที่ตลาดอัมพวานะเป็นเป็นรถบริการขสมก
ครับ
ก็เขาเขาจะมีเวลากำหนดให้นะครับก็ไปเที่ยวกันได้ทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะสำหรับคนที่แบบเอ๊ะอยากจะไปดูว่าตลาดสวยขนาดไหนนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นงดงามตระการตาและที่สำคัญนะแม่คงแม่ค้าใจดีอืมไปซื้ออะไรนี่ก็แถมเพราะรู้ว่าเราแบบหน้าตาดี
แล้วราคาแพงป่ะครับ
ราคาก็เรียกว่าไม่แพงดีกว่าไม่แพงขนมขนมเนี่ยราคาสิบบาทเนี่ยก็ถือได้ว่าทานอร่อยสิบบาทได้เยอะ <laughs> แต่แบบว่า
ไม่ ไม่ใช่ครับ
แต่กล้องหน้าตาดีไง
คือคือหมายถึงว่านั่งรถไปนี่เขาแบบว่าแพงไหม
อ๋อ <laughs> นึกว่าถามเพิ่งหน้าตาดี <laughs> ก็ นั่งรถก็ไม่แพงนะครับก็อยู่ที่ราคาประมาณสองร้อยแล้วก็สามร้อยบาทนะครับไปกันได้นะฮะ
โอ้ถูกมากเลยครับ
ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นดนตรีไทยนะครับที่น้องๆโรงเรียนต่างๆนะครับนำมาแสดงให้กับนักท่องเที่ยวยามเสาร์อาทิตย์ได้ดูกันนะครับแต่ฝีมือน้องๆเนี่ยนะครับเห็นเด็กๆกันอย่างนี้นะครับขอโทษครับระดับเทพนะครับเรียกได้ว่าสะกดสายตาคนดูกันได้เลยทีเดียวเลยนะครับใครมาเห็นใครมาพบเนี่ยนะครับต้องหยุดดูน้องๆโชว์ฝีไม้ลายมือกัน แบบระดับมืออาชีพจริงๆครับ
ครับผมและตรงนี้นะครับก็เป็นวาดภาพเหมือนนะครับเขาจะเสร็จเร็วมากเลยนะครับภายในแค่สิบห้านาทีเอง
ลืมเขาวัดก็คงตกนรกสุดสุดสวยที่สุด ฉุดดวงให้กุด อยู่ๆมาเป็นชุด
ตรงนี้นะครับก็เป็นโซนร้านนะครับที่ไม่ได้ติดอยู่กับริมคลองนะครับเป็นโซนร้านภายในนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยไปเดินกันที่ตลาดอัมพวาก็มักจะเข้าไปไม่ถึงตรงนี้เนื่องจากว่าหลายๆคนก็คิดว่าตลาดอัมพวาเนี่ยจะอยู่กันตามริมคลองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีพื้นที่มากมายนะครับที่สวยงามแล้วก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเกิดเดินกันจริงๆนะจะเจาะเข้าไปถึงตรงนี้แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่สวยงามแล้วก็ดูแลสบายตาพักผ่อนแบบนั่งทานอะไรจุงจริงได้สบายมากเลยนะครับ
อื้อหือพูดคนเดียวหมดเลยผมไม่ได้พูดอะไรเลยเลยเนี่ยผมไม่ได้พูดครับผมเน้นกิน
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่พักยามค่ำคืนของเราเป็นยังไง
สวัสดีครับครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บ้านซีรีนนะครับผมซึ่งเป็นรีสอร์ทที่เรามาพักเมื่อคืนเนี่ยครับบรรยากาศก็เย็นสบายแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะครับเดี๋ยวข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปถามผู้รู้กันเลยนะครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
อ๋อสัญชัยครับ
ครับผมแล้วเป็นเจ้าของเลยป่ะครับ
ครับเป็นเจ้าของรีสอร์ทครับ
ครับผมแล้วรีสอร์ทเนี้ยเป็นแนวแบบว่ารีสอร์ทอะไรครับ
เป็นเป็นแนวธรรมชาติเป็นธรรมเราจะอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่เราจะไม่ไปไปแก้ไขของเดิมเขา
ธรรมชาติสบาย อืม
อันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นพื้นที่เป็นสวนผลไม้ซะส่วนใหญ่เราก็จะพยายามทำให้มันกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมจะไม่ไปแก้ไขอะไรเขาที่
ครับ ครับ แล้วราคานี่
ราคาประหยัดครับราคาประหยัดมาก
ครับผม
ไม่ไม่เหมือนรีสอร์ทไม่เหมือนโรงแรมในเมือง
แล้วก็อยู่แล้วก็อยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยวด้วยอย่างเช่น
ครับ จะจะอธิบายว่าเอออย่างคลองที่ผ่านหน้าบ้านนี่ชื่อคลองบ้านค่ายนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเป็นตรงนี้เป็นที่ประวัติศาสตร์เราจะอยู่บริเวณหลังหลังค่ายบางกุ้งซึ่งเป็น
อืม
เป็นแหล่งประวัติศาสตร์คลองนี้เดิมจะเป็นคลองส่งน้ำเข้าเข้าค่ายบางกุ้ง
ครับ
ซึ่งเป็นค่ายทหารสมัยพระเจ้าตากสินนะครับพื้นที่ตำตำตำบลบางกุ้งนี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นบริเวณค่ายทหารสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราเราขุด